อ่า มื้อนี้บรรยากาศค่ะ อ่า อยู่ทาง อ่า อ่า ตอนนี้ชบาอยู่สระบุรีเนาะคุณพ่อคุณแม่ จะเดินทางไปนครนายกค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่า บรรยากาศในช่วงแลงๆค่ะ อ่า ชบามาแวะอยู่จุดพักรถนะคะ พอน้องภูผาเพิ่นมาแวะเข้าห้องน้ำเนาะ อ่ะ ระหว่างที่แวะนะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่คือเก่านะคะ เป็นแนวทางที่ทุกคนขอกันมาเยอะแล้วก็รอคอยกันหลายแห่งนะคะ จะถืกใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี กันบ่นะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะเนาะ อ่ะ เป็นแนวทางของสายผู้กองนะคะ เป็นสายผู้กองสำหรับล่างนะคะ ประมูลสายผู้กองล่างเนาะ ได้มาแล้วนะคะ เลขวิ่งฟันมาตัวเดียวเนาะค่ะ อ่ะ เลขวิ่งฟันตัวเดียวนะคะ อ่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ สิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องเนาะ อ่า มื้อนี้ อ่า ฉบับก็สิบ่ได้มาเขียนให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าขึ้นตัวเลขแนวทางให้คือเก่า บางคนคอมเมนต์ว่าเอ้าฉบับตัวใดคือบ่เห็นบอกนะคะ คือเพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปนะคะเนาะ ผู้ใดเบิ่งจบคลิป อ่า ตั้งแต่ช่วงที่ฉบับกลับมาจากบ้านเนาะ ถ้ามื้อใดฉบับได้อยู่ห้อง ฉบับก็จะเขียนตัวเลขแนวทางให้เบิ่งเลย แต่ถ้ามื้อใดฉบับออกไปแล่นรถหรือว่ามาธุระแบบนี้จังซี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ก็คือฉบับจะขึ้นเป็นตัวเลขแนวทางให้ อ่า ผู้ใดเบิ่งจบคลิปได้เห็นแน่นอนนะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ เห็นแล้วก็บ่ได้เลื่อนผ่านนะนะคะ จั่งใดก็เห็นแน่นอนนะคะ ขึ้นให้อยู่เนาะ แล้วก็สำหรับเป็นหยังรอบนี้คือได้มาช้าแท้นะคะ ของ อ่า คุณพ่อเซียนศรีเทพเพิ่นนะคะ ผู้เพิ่นเอามานี่ เพิ่นติดธุระค่ะ เพิ่นยากค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อว่าเมื่อวานนี้ฉบาโทรหาคุณพ่อนะคะ อ่า ได้มาไปสำหรับสายประมูลของผู้กองนะคะ คุณพ่อว่าเมื่อวานโทรไปพอดีคุณพ่อกำลังยากค่ะ ออกไปเฮ็ดธุระอยู่ บัดนี้ฉบาก็เลยว่า เอาคันคุณพ่อยากกำลังสิไปเฮ็ดธุระ เอาตามที่คุณพ่อสะดวกคุณพ่อจั่งส่งให้ฉบานะคะ บัดมื้อนี้นั่นคุณพ่อ คุณพ่อไปเฮ็ดธุระแล้วๆนะคะ ช่วงประมาณ อ่า เที่ยงกว่าๆนี่ล่ะนะคะ คุณพ่อส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ อ่า เที่ยงบ่ายนี่ล่ะ พ่อส่งตัวเลขแนวทางมาให้ฉบาก็เลย นี่ล่ะค่ะ มาถ่ายทำคลิปให้เนาะ แต่ว่าค่ำแล้วมื้อนี้ มาถ่ายทำคลิปให้ค่ำแน่นะคะ เพราะว่าฉบาฮอดห้องกะ หลังจากไปวิ่งงานสิบล้อมาแล้วก็มาซักผ้าซักหยังนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นฉบาก็ไปเฮ็ดธุระทางนครนายกเบิดมื้อนะคะ ก็คือบอกง่ายๆวันจันทร์ฉบาจะต้องไปส่งงานตั้งแต่ตีสามตีสี่อีกนะคะ มันสิบ่มีเวลาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาค่ำแน่นะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันนะคะ บอกให้ฟัง อ่า แม่ก็คือ จักสิเว้าหยังเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็เว้าให้ฟังเรื่องชีวิตประจำวันเจ้าของนำนะคะเว้าเรื่องตัวเลขนำให้พอมันได้แปดนาทีหั่นล่ะนะคะบางคนเพิ่นก็เข้าใจฉบาอยู่นะคะบางคนก็บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวฉบาเปิด เปิดแชทคุณพ่อก่อนเด้อค่ะเด้อ เปิดแชทคุณพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสละ อัน โอเคนะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวฉบาขึ้นตัวเลขแนวทางให้สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่รอตัวเลขแนวทางก็ฟังฉบาเว้าแล้วก็จดเอาเนาะ อ่าสำหรับสายผู้กองนะคะเลขประมูลนะคะประมูลสายผู้กองล่างอย่างเดียวเด้อคลิปนี้เป็นเลขล่างค่ะบนยังบ่ได้มาแล้วก็ผู้ใดที่ว่ารอแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพนำ คุณพ่อว่าอ่ามือมือแรกนี่นะคะก็คือมือนี่ล่ะตอนอ่าคุณพ่อหลังจากส่งไม่ฉบาแล้วพ่อโทรมา คุณพ่อกำลังวิเคราะห์ กำลังวิเคราะห์อยู่แล้วก็ มือแรกนี่คุณพ่อก็จะเฮ็ด อ่ามื้อแลงนี่คุณพ่อก็ จะคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ให้หนักกว่าเก่า นะคะก็คือมื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นคุณพ่อจะส่ง ส่งตัวเลขแนวทางสูตรของคุณพ่อมาให้นะคะแต่บ่รู้ว่าจะเป็นชุดบนหรือชุดล่างเฮารอลุ้นนะคะ เอานะคะมาเอาสายผู้กองเลขวิ่งฟันมาหนึ่งตัวค่ะเลขวิ่งฟันมาหนึ่งตัวสำหรับล่างนะคะวิ่งไปที่หนึ่งค่ะฟันหนึ่งค่ะ นะคะเอารอบนี้สัญจรสำนักใดสิเขาสิหลุด นะคะมาเบิ่งไปนำกันนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ฉบากะอัปเดตนำเสนออ่าทุก ทุกเซียนทุกหวยซองนะคะอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะ อ่าวิ่งล่างค่ะ ฟันไปที่หนึ่งค่ะ มัก ตัวเดียวโคโลนะคะเพิ่นส่งมาให้วงกลมเน้นได้ล่ะหนึ่งตัวเดียวค่ะอ่าจับคู่จะมีอยู่สามหางนะคะ จับคู่มีอยู่สามหาง มี หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งแปดค่ะ อ่ามีแค่นี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟันวิ่งหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ จับคู่ให้สามหางนะคะมีหนึ่งหกหนึ่งสี่และก็หนึ่งแปด อ่างวดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อแล้วก็โตที่เพิ่นเน้นค่ะเลขวิ่งฟันตัวเดียวฟันหนึ่งแล้วก็โตที่เน้นนะคะเน้นไปที่หนึ่งหกเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อเน้นหนึ่งหกค่ะนะคะพิจารณาเบิ่งเด้อนะคะมักบ่ชอบบ่นะคะบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าอยากได้สำนักใดคอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะคะใต้คอมเมนต์เด้อนะคะ เดี๋ยวฉบามาลงให้เรื่อยๆค่ะนะคะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆค่ะ แนวทางตัวเลขนะคะ อ่าแล้วการคลิปต่อไปเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลายคน อ่าคอมเมนต์รอคอยเอาฉบาปล่อยตัวเลขแนวทาง ของเซียนอ่าของเซียนพรมมาไปนะคะ ของเซียนพรมได้มาแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ อ่าฉบากสิลงตัวเลขแนวทางให้กันแล้วกันนะคะ ได้มาแล้วถ้าถูกใจนำไปพิจารณาไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านเนาะ สำหรับของเซียนพรมสำหรับชุดบนนะคะ อ่าบอแมนของเซียนพรมนะคะ ชุดล่างเดี๋ยวฉบาจะลงให้ในคลิปหน้าถ้าถูกใจนำไปพิจารณามีทั้งเลขติดล่างเลขวิ่ง หลักสิบล่างแล้วก็จับคู่ และก็เลขดับบนอีกนะคะ ของเซียนพรมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนสีเทพที่คุณพ่อเพิ่นได้เอามาฝากมาตอน เป็นเลขประมูล สายผู้กองสำหรับล่างที่เราเคยติดตามกันนั่นล่ะเนาะ เอารอบนี้เพิ่นมั่นใจเด้อค่ะ เพิ่นว่า สัญจรนี่ก็มั่นใจคือเก่าว่าซั่นแฮ่งมั่นใจคักว่าซั่นสัญจรรอบใดนี่ เลขสายผู้กองบ่เคยพลาด แฮ่งสัญจรแฮ่งได้หลาย รอบนั้นสัญจรนะคะ เพิ่นได้สิบล้านนะคะหักค่าซื้อค่าหยังแล้วเหลืออยู่ อ่าเจ็ดล้านหรือแปดล้านนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นหนักสายวิ่งนะคะ รอบนี้สัญจรแล้วเพิ่นก็ทุ่มหนักแล้วก็ค่อนข้างสิมั่นใจ นะคะ มั่นใจพร้อมนะคะ ทุกคนก็พิจารณาเบิ่งแต่ที่แน่ๆตัวเน้นของเพิ่นคือหนึ่งหกเนาะคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นฟันเน้นไปที่หนึ่งหกนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ฉบาจะขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ